สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ได้เวลาทำกับข้าวอีกแล้วนะคะ จะผัดมะเขือยาวใส่หมูสับนะคะ ใส่ใบโหระพาด้วยนี่เลย แล้วก็ทอดปลาเค็มนะ ไปค่ะคุณผู้ชม ไปทำกับข้าวด้วยกันนะคะ หัวหนึ่งนี่ไม่ใช่หัวหนึ่งนี่ ลูกหนึ่งนี่ ผัดได้เยอะเลยนะคะ มาหั่นซอยเนี่ย แก่แล้วด้วยค่ะคุณผู้ชม เยอะเลย ไปค่ะคุณผู้ชม ไปผัดกันเลยนะ ใช้น้ำมันหมูเหมือนเดิมนะคะ ใส่พริกลงไปเลยนะคะคุณผู้ชม ตามด้วยหมูเลยนะจ๊ะ กลิ่นเริ่มมาแล้วจ้ะ หอมๆ ต่อไปก็จะใส่ มะเขือยาวเลยนะ เดี๋ยวเราปิดฝาอบมันไว้สักนิดนึงนะคะ กลับ ได้แล้วปิดไฟก่อนเลยเนาะ3ตัวพอนะ เดี๋ยวเราปรุงรสชาติกันเลยนะคะ น้ำมันหอย เต้าเจี้ยวนิดหน่อยนะคะ ซอสฝาเขียว น้ำตาล วันนี้ใส่ผงชูใจนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใส่รสดีกลัวมันจะเค็ม แล้วเต้าเจี้ยวก็เค็ม ซอสฝาเขียวก็เค็ม ถ้าใส่รสดีไปอีกยิ่งเค็มใหญ่เลยทีนี้ ลองชิมรสชาติดูก่อนนะ อันนี้ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ เราเพิ่มน้ำปลาไปนิดนึง โหระพามาเลย ใส่เยอะๆ กลิ่นก็จะหอมนะคะ เอาละ เอาละ ปิดเตาได้เลย จัดลงชามกันเลยนะจ๊ะ คุณผู้ชมท่านไหนยังคิดเมนูไม่ออกนะว่าจะทานอะไรดี ผัดมะเขือยาวนี่ก็เข้าท่าเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม เผื่อจะเป็นไกด์ไลน์ให้คุณผู้ชมได้เนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม ผัดมะเขือยาวนะคะ ใส่หมูสับแล้วก็นี่ทานคู่กับปลาสลิดทอดนะคะ มาจ้าคุณผู้ชม กับข้าวเสร็จแล้ว ตักข้าวมาทานด้วยกันนะคะคุณผู้ชม นี่ปลาสลิดก็ตัวงามๆหอมๆเลย ผัดมะเขือยาว คุณผู้ชมขาฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องตุ๊กตาบ้าบีด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ